กรรมการและผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียาประชานโกรหกวันนี้พวกเราจะมาทำการสแสดงในบทเพลงที่มีชื่อว่าพระราชาพูทธุมธรรมขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับขอบคุณครับ เราจะรับผิดดีโดยธาึงที่คอยทำที่พระองค์ทรงให้ไวช่งแสนจ่โชคดีที่เกิดเป็นคนไทยในภาคภูมิใจเสมอมา ชมพระบารนี้็็ยินใช้งน้าตาเธอหาที่อธิบายเหตุผลน,น,นานาคงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตน,นี้เพราะท่านทำเพื่อคนไทย้วยธรรมชาชาหวังให้เราเชาวประชาอยู่ดีกิน จามจำวันนี้ฉันจบดีที่แห่งนีน้มีราชาผู้ทรงธรรมทรงนะเป็นรียาแห่งความดีดนะเป็นอัญญาานย่ันนีจิตรล้ำสุดสวยใสยกระจ่าง สว่างด้วยทรรมด้วยน้ำพระทัยที่เมตตาถ้ามีใครยทางทำไมคนไทยจึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมีก็ยิ็นจึงน้าตาถ้าหากให้อธิบายเนนหตนุผลนานาคงต้องใช้เวลา ของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดีท่านต้องเหนยเพราะงานหนักไม่เคยพักทักวจนวันนี้ชันโชคดีที่แผ่นดินนี้มีราชาผู้ทรงจำ